เคยเจอปัญหาเวลาที่เราปวดมากๆแล้วเราไม่สามารถจะหาวิธีลดปวดได้จนบางครั้งทำให้การหายใจเราผิดปกติบ้างไหมครับแล้วเชื่อไหมครับว่าการหายใจที่ถูกต้องเนี่ยสามารถที่จะลดอาการปวดเราได้ด้วย
ก่อนจะเข้าไปชมคลิปอย่าลืมกดหัวใจกดติดตามให้ช่องของพวกเราด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ
เราเปลี่ยนบรรยากาศมานั่งคุยกันบ้างนะซึ่งเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่าการหายใจเนี่ยมันช่วยลดอาการปวดได้อย่างไรจริงๆมันทำได้จริงๆนะครับแต่ว่าเราต้องเข้าใจหลักการของมันก่อนเนาะอ่ะมาดูนะครับการหายใจการหายใจเนี่ย หายใจแบบเนี้ยมันลดอาการปวดได้ยังไงสมมติถ้ามันปวดมากๆมันก็คงจะช่วยไม่ได้หรอกแต่มันสามารถลดอาการปวดสำหรับคนที่ปวดเรื้อรังได้คืออาการปวดเรื้อรังนี่ก็คือมันไม่ได้ปวดมากแล้วแต่มันจะปวดอยู่เรื่อยๆปวดอยู่บ่อยๆนะครับมันลดได้อย่างไรให้เราเข้าใจทฤษฎีมันก่อนทฤษฎีมันเป็นอย่างนี้ครับก่อนที่เราจะเข้าไปไปเข้าใจเรื่องของการหายใจให้เราเข้าใจว่าอาการปวดมันเกิดขึ้นได้อย่างไรก่อน พูดถึงระบบประสาทระบบประสาทมีอยู่สามส่วนหนึ่งคือระบบประสาทส่วนกลางสองคือระบบประสาทส่วนปลาย สามคือระบบประสาทอัตโนมัติเดี๋ยวผมจะพูดให้เข้าใจง่ายๆนะส่วนกลางคืออะไรส่วนกลางคือสมองแล้วก็ไขสันหลังสมองกับไขสันหลังทำหน้าที่คือคิดวิเคราะห์ไขสันหลังก็อยู่ในโซนเดียวกันไปสู่ส่วนระบบประสาทส่วนปลายคือเส้นประสาทที่ออกจากไขสันหลังออกไปที่ปลายมือปลายเท้ามันจะเป็นการเหมือนสายไฟที่นำสัญญาณประสาทไปนะครับดังนั้นเวลามีอาการปวดมีอาการอะไรเนี่ยสมองจะวิเคราะห์ออกมาประมาณนั้นอีกอันนึงก็คือระบบประสาทอัตโนมัติส่วนใหญ่จะอยู่ที่ไขสันหลังระบบประสาทอัตโนมัติเราจะเรียกว่าเคยได้ยินไหมซิมพาเทติกกับพาราซิมพาเทติกซิมพาเทติกก็คือระบบประสาทที่เวลาเรากำลังจะแข่งกีฬาเหมือนผมเล่นบาสเมื่อวานจากแข่งกีฬาแบบตื่นเต้นมากๆหรือว่ากลัวมากๆเนี่ยระบบประสาทซิมพาเทติกมันจะทำงานทำงานหนักมากเหมือนเราตื่นเต้นกลัวคุณหมอเหมือนเราไปหาหมอแล้ววัดความดันแล้วความดันมันพูดมันชูดขึ้นไปเลยอย่างเงี้ยนี่คือระบบประสาทซิมพาเทติกมันทำงานครับซึ่งคนที่มีอาการปวดเนี่ยระบบประสาทซิมพาเทติกจะถูกกระตุ้นอยู่ตลอดเวลาดังนั้นมันจะทำให้เราเนี่ยมีการหายใจที่มันผิดเพี้ยนการหายใจเนี่ยมันเวลาที่ซิมพาเทติกมันสูงมากๆการหายใจมันจะหายใจถี่และหายใจเร็วขึ้นสังเกตได้จากเวลาที่เราแบบเครียดหรือเวลาที่เรากำลังวิตกกังวลเนี่ยระบบประสาทเนี่ยมันจะกระตุ้นเสร็จแล้วการหายใจเราจะเริ่มหายใจแบบเร็วขึ้นถี่ขึ้นมันก็เลยมีงานวิจัยว่าถ้าเผื่อเราสามารถที่มาฝึกการหายใจแบบนี้วันละประมาณสิบห้านาทีเนี่ยมันจะสามารถที่จะ control control เขาเรียกควบคุมระบบประสาทซิมและพาราซิมตรงนี้ได้แล้วก็จะลดอาการปวดได้ระดับหนึ่งจริงๆอาการปวดเนี่ยความหมายของอาการปวดนอกเหนือจากระบบประสาทเนี้ยมันเรื่องของประสบการณ์แล้วก็อารมณ์ด้วยนะครับดังนั้นถ้าเราควบคุมอารมณ์แล้วก็ควบคุมระบบประสาทพวกนี้ได้มันก็จะทำให้อาการปวดของเราดีขึ้นได้นะครับมันอาจจะไม่ได้แก้ที่ตัวอาการตรงจุดเลยแต่มันจะแก้ที่ระบบประสาทนำสัญญาณของเราให้มันดีขึ้นเราจะ control ระบบประสาทซิมพาเทติกกับพาราซิมพาเทติกได้อย่างไร ได้โดยการหายใจครับ มีงานวิจัยบอกว่าการหายใจที่ลึกและควบคุมมันได้ไม่ถี่เกินไปเนี่ยมันจะสามารถทำให้ซิมพาเทติกมันทำงานมากขึ้น ถ้าซิมพาเทติกทำงานมากขึ้น เราจะผ่อนคลายและดีขึ้น ทีนี้เราจะกระตุ้นซิมพาเทติกได้อย่างไร เป็นเทคนิคที่นักกายภาพเขาก็ใช้นะ เวลาที่ไปรักษาเนี่ยบางครั้งเนี่ยถ้าคนไข้รู้สึกว่ามาแล้ววิตกกังวลมากๆ เครียดมากๆเนี่ยก็จะซิมพาเทติกทำงานเยอะ เขาจะให้หายใจครับ ฝึกหายใจ มีเทคนิคที่มาฝากอยู่สองเทคนิคด้วยกัน เทคนิคแรกคือจำเลขไว้นะ สี่ เจ็ด แล้วก็แปด สี่ เจ็ด แปด นะครับ เราจะทำอยู่ประมาณสักห้ารอบนะ สี่คืออะไร สี่คือ หายใจเข้า หายใจเข้าสี่วิ ดูนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ หายใจเข้านะครับ สี่วิ แล้วก็ค้างไว้อีกเจ็ดวิ ค้างไว้คือกั้นหายใจไว้ เจ็ดวิ สอง เจ็ดวิเสร็จ หายใจออกเป็นแปดวิ แค่นี้เอง หายใจเข้า สี่ วิ หายค้างไว้ เจ็ด วิ แล้วก็หายใจออก แปด วิ อันนี้ก็จะกระตุ้นพาราซิมพาเทติก ให้เราทำ สี่ เซต สี่ เซต แล้วก็พัก แล้วก็ทำใหม่ ไปเรื่อยๆจนครบ สิบห้า นาที สิบห้า นาที ประมาณนั้น ประมาณ สิบห้า นาทีนะครับ ลองดูนะ หายใจเข้า ค้างไว้ แล้วหายใจออก แปดวิ แค่นั้นนะครับ แล้วก็ทำอย่างนี้ให้ได้เป็น cycle cycle นะ ประมาณ สี่ รอบถึง ห้า รอบ แล้วเราพัก cycle เริ่มใหม่ให้ได้ประมาณสัก สิบห้า นาที หายใจแบบหายใจเร็ว หายใจถี่ การ activate ของ sympathetic ที่พูดถึงระบบประสาทส่วนกลางที่มัน activate มากเกินไป ทำให้เรานี่มีความเครียดมากขึ้นเนี่ย มันจะดีขึ้นครับ ต่อมาเทคนิคที่สอง เทคนิคที่สองผมใช้บ่อย ผมจำง่าย เราเรียกว่าบล็อก บล็อกก็คือ สี่ วิ จำไว้ว่า สี่ วิ สี่ วิ โดยการหายใจเข้า สี่ ค้างไว้อีกสี่ แล้วหายใจออกอีกสี่ แล้วก็ค้างไว้อีกสี่ เป็น cycle ทำแบบนี้เป็นรอบเป็นเป็นเหมือนเป็นบล็อกเขาเรียกเป็นบล็อกนะครับ ถ้าเรา control แบบนี้ทำอยู่ประมาณ สี่ห้า บล็อกภายใน สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีเนี่ยอาการหายใจถี่หายใจเร็วหรือมันจะกระตุ้นซิมพาเทติกทำให้เราผ่อนคลายได้ อาการปวดก็จะดีขึ้นได้ นี่คือ สอง เทคนิคนะครับที่เราสามารถเอาไปจัดการได้เลย แล้วก็สามารถที่จะเอาไปใช้ได้แบบง่ายๆเลย คนที่ คุณแม่ก่อนคลอดพวกนี้เราก็ต้องฝึกหายใจแบบนี้หรือว่าคนที่มีอาการปวดอยู่แล้วที่มันปวดเรื้อรังมากๆเราฝึกหายใจพวกนี้ได้จริงๆมันสอดคล้องกันหมดนะครับเวลาที่ปวดมากๆนี่ความเครียดมันจะสูงดังนั้นถ้าเผื่อเราฝึกหายใจพวกนี้มันจะลดความเครียดแล้วอาการปวดก็จะลดลงได้ด้วยถึงไม่ได้หายแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่มันจะค่อยๆดีขึ้นจะสังเกตได้ว่าตอนที่เราออกกำลังกายก็จะมีการฝึกหายใจร่วมด้วยถ้าเผื่อเราฝึกหายใจเพื่อลดอาการเครียดได้เนี่ยนะครับโดยเฉพาะกลุ่มออฟฟิศซินโดรมเนี่ยก็จะได้นะครับบางคนฟังดูเอ๊ะออฟฟิศซินโดรมมันเกี่ยวอะไรด้วยกับความเครียดนะจริงๆแล้วเกี่ยวมากๆเลยนะครับเพราะว่าออฟฟิศซินโดรมเนี่ยมาจากการที่เรานั่งอยู่ในท่าเดิมนานๆเนาะเรื่องของท่าทางที่มันไม่ถูกต้องแล้วมันทำให้โครงสร้างเราเสื่อมเนี่ยก็ส่วนหนึ่งนะแต่ถ้าเผื่อเรามีความเครียดเข้าไปด้วยเนี่ยมันจะยิ่งทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยมันตึงมากขึ้นการหายใจถี่ขึ้นยกตัวอย่างนะเอาแบบให้เห็น cycle เลยนะก็คือเวลาเราอยู่ในท่าก้มคออยู่ในท่าเดิมนานๆเนาะค้างไว้นานๆสักพักหนึ่ง ปัญหาที่ตามมาคือเราจะหายใจถี่ขึ้นเร็วขึ้นเพราะว่างานมันเร่งงานมันด่วนข้าวก็ไม่กินนะฮะนอนก็ไม่พอมันก็จะทำให้กล้ามเนื้อนี่มันตึงขึ้นเป็นลำเป็นลำได้เร็วขึ้นเลยนะแล้วยิ่งมันตึงมากๆเลือดไปเลี้ยงไม่ได้ก็ทำให้มีอาการปวดเกิดขึ้นได้ดังนั้นการ control การหายใจเนี่ยจะมีผลมากๆดังนั้นควรจะต้องฝึกทุกวันนะครับรวมไปถึงถ้าเราสามารถควบคุมได้ดีเราควรจะฝึกเรื่องของสมาธิเข้าไปด้วยถ้าเราฝึกสมาธิเข้าไปด้วยเราไปเพ่งที่ลมหายใจอย่าให้จิตมันฟุ้งซ่านมากเริ่มไปสอนธรรมะนะแต่จริงๆมันใช้ได้จริงนะครับถ้าใครที่สามารถฝึกได้มันจะช่วยทำให้อาการปวดที่ปวดเรื้อรังอยู่หรือว่ามีอาการปวดมากๆมันลดลงได้แล้วก็ทำให้เราเข้าใจตัวเองมากขึ้นนะครับเช่นถ้าเรามีอาการปวดหัวหรือปวดคอบ่านะครับเวลาเราฝึกหายใจเราไม่ต้องไปสนใจที่คอบ่านะเรามาสนใจที่ลมหายใจของเราหายใจเข้าลึก ก็หายใจเข้าลึกหายใจออกยาว แบบนี้แค่นั้นเองแล้วอาการปวดของเราเนี่ยสมองมันจะไม่ถูกสั่งไปที่ตรงนั้นละมันจะมาอยู่ที่การหายใจพวกนี้นะครับประมาณนี้ลองเอาไปใช้ดูแล้วถ้าทำแล้วเป็นยังไงลองมาเล่าให้ฟังหน่อยนะครับหรือใครเคยฝึกแล้วอ่ะเป็นยังไงบ้างลองแชร์ให้กันข้างล่างให้ดูในคอมเมนต์หน่อยแล้วพบกันใหม่ไลฟ์หน้านะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
และเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการของพวกเรานะครับสำหรับท่านใดที่ชอบคอนเทนต์ของพวกเราอยากจะสนับสนุนช่องของพวกเราอยากให้เราทำคอนเทนต์ดีๆอย่างนี้ตลอดไปสามารถกดได้ที่ผู้สนับสนุนข้างล่างของคลิปเราได้นะครับหรือใน YouTube Channel ก็สามารถกดที่ผู้สนับสนุนหลักของเราได้ครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
Pas de soleil, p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 as de soleil.